บ่เป็น สวัสดีค่ะ มื้อนี้พาไปเบิ่งพ่อค้า
นึ่งมะนาว
ขายปลาไปเบิ่งเด้อค่ะ
มีแต่ต้นงามๆเลย
กลางมันบ่
บอกโอ้ยพี่น้องเอ้ย
กลางมันค่อยหลายดอก ต้มกินแล้วมันกิน
พี่ค่ะ
ปลานึ่งมะนาว
โอ้ยปลาอีหยังนี่
ปลาอีสบ
ปลาอีสุก
ปลาเด้อปลาเด้อ
เอาน่ะปลาเด้อปลาเด้อเอาปลาเด้อผู้ใดเบิ่งพ่อค้านี่
เออพ่อค้ารับน้ำโขงขายปลาเนี่ย
ลำน้ำโขงขายปลา ปลา ปลาอีโสบ
เออ
ตัวละกิโล
โตใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย
ตัวใหญ่
โลกว่า
มันบ่เคยกลางปานใดเลย
บ่
กินมื้อนี้
คือบ่ไปขายบ้านท่าเนี่ย
บ่ได้ไปเลยละ
มันก็ซื้อไปให้ตาทิศอันนี้วะ
ข่อยซื้อบ่เป็นนะไปเราเลยให้เราเลือกเอาเองเดี๋ยวข่อยซื้อไปเราบ่เฮ็ดกิน
เออเฮ็ดคือเก่าแหละ
เราบ่เฮ็ด
บ่ให้เราต้ม ไข่เด้ดิไข่มาจากบ้านเหรอ
เอามาจากบ้านไหนนี่ เอามาจากไส
เอามาจากบ้านเราแค่ราชะลำน้ำโขงอะ
จากลำน้ำโขง
สาลำน้ำโขงสาลำน้ำโขง
แล้วไปนอนเฝ้าเลย
สาลำน้ำโขงเด้อผู้ใดอยากกินปลามาพี่เด้
เออบ่ได้อยากกินปลาเด้อ
อพิกัดอยู่นี่สาลำน้ำโขงจ้าอันนั้น
เอาไปที่เรามาเป็นกลาง
นี่โตใหญ่ๆพี่น้องเอ้ยนี่นี่
กลางเสียนน้อยๆ
คุณเด้เนี่ยนี่เขา
นี่ดิไข่เด้
มัน
บ่มักบ่
ตัวไหนเอาตัวไหนเอา
ป้าแตน
ป้าเสียนน้อยๆมันก็จะ
เอาไปเล่นให้ลุงไปเล่น
โอ้บ่เสียเสียบ่
ผู้ใดงานไผ
งานศพ
งานศพ
งานศพผู้ใด
บ้านน้องแข้ง
ผู้ใดตาย
บ่ใช่ลอกตอก
ไปตอก
ผู้ใด
ล็อกตอกใด
ผู้ใด
โอ้ยรอตอก
พ่อใหญ่หลอดตอกบ่ใด
ผู้ใดหล่อตก
เลยเผาเล่งขายป้า
ฮะผู้ใดหล่อตก
พ่อใหญ่หลอดตอกเพิ่นว่า
โอ้ไปเช้า มาเอาปลาเลย
ขายปลากันเพิ่นซื้อปลากันเพิ่น
แม่ดำซื้อปลาไปต้ม
เพิ่นได้ซุ่มนุ่ม
ปลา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 โอ้
หน่อย
โอ้
ยปลาปลาบ่ปลารอกปลากระรำระผมบ่มีกลาง
เอาติล่ะ
เอาวะเอาตัวไหน
บ่ข่อย ต้อง
เอาไปให้ ผู้ช่วยเลย
ให้เราเอาเองให้เราจัดการเอาเองเพราะว่าข่อยเฮ็ดบ่เป็น
เรา
ไปไปขอไปขาย
ผู้ใดเป็นตาหล่อตกผู้ใดวะ
โอ้โหเจ๊ก็หรอก
<laughs> พ่อใหญ่รอตอกกันแล้วต้ารอตอก
ผู้ใดคนแบบ
มันเฮ็ดจ้อยๆเลย
คนแบบไหนเราเป็นอย่างไรยังใต้ไว้กัน
รถ
หน่อยเอาปลาไปต้มให้กินนะ
เนี่ย
ช่วยซื้อปลาหน่อย สักตัว
ปลาให้แจมมึงปลา
บ่กล้าบ่หลายหรอก
ปลาปลา ลำน้ำโขงมาขาย
โอ้คนละป้าบ่มีกลางอยู่
มีอยู่อะบ่หลาย
มันก็มีอยู่นั่นแหละ
กลาง
ป้า
มันใหญ่กว่าป้านวลจันทร์กลางมันน่ะ มันบ่หลายซ้ำป้านวลจันทร์ป้านวลจันทร์จะมาสิมีกลางน้อยๆเออ
มีแงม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 
ป้าหัวแหลมๆน่ะ
เอาไปเฝ้าไปเฝ้าไปเดี๋ยวเสียประทานงานเขา
ไป
บ่ได้มาซื้อป้าบ่ให้เลยได้รู้นำเลย
<laughs> ผู้ใดบ่ซื้อปลา
ผู้ใดมาถือป้าก็มาให้เลยนะ
พ่อค้าขายปลาซ้ำมาป่นเอาโอ้ย ไปแล้ว เออ เขาเหยียบตีนเหยียบตีน ไปจ้อยพี่น้องเอ้ยพ่อค้าขายปลาไปจ้อย โอ้นไปแล้วไปแล้วไปแล้วคือบ่เอาป้าในเขาวังหนึ่ง
มันมีเงิน
เขาขายจากไหนก็บ่ได้ถามแล้วกินบ่เป็นแล้วข่อย
กิโล 60
60ก็ถูกอยู่เด้นะ
ถือว่าหากว่ากูบ่มีเงิน
กิโล 60ก็ถูกอยู่
ยังว่ากูบ่มีเงินเนี่ยยังว่า คันมีเงินกูก็กินนะ
เออ ปลากิโลละ60พี่น้องวังหนึ่งเนาะค่ะโอเคค่ะ
ถึงมันว่ากิโล60เลย